มาเก็งโจทย์ TOEIC ประจำวันกันนะ ข้อนี้ใน choice เนี่ยมีคำว่า person รูปต่างๆกัน เฉลยเร็วๆก่อนนะครับ ตอบเป็นข้อแมวเหมียวฮะ ข้อนี้นะครับให้นักเรียนสังเกตนิดหนึ่งว่าช่องว่างเนี่ยอยู่หลัง verb คือคำว่า deliver ใช่เปล่า ให้นักเรียนรู้สูตรของ adverb ไว้ adverb เนี่ยสามารถใช้ขยาย verb ได้ โดย adverb เนี่ยจะสามารถวางไว้หน้า verb หรือหลัง verb ก็ได้ ขอเน้นแบบหน้า verb อย่างเดียวก่อนนะฮะ เช่นบอกว่า she rarely eats fast food because she prefers healthy options เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้แทบจะไม่กินอาหารฟาสต์ฟู้ดเลย เพราะว่าหล่อนเนี่ยชอบกินอาหารที่ดีต่อสุขภาพนะฮะ rarely แปลว่าแทบจะไม่เป็น adverb ขยาย verb คือคำว่า eats นั่นเองฮะ ดังนั้น adverb อยู่หน้า verb ได้นะครับ แต่ว่าจริงๆ แล้วเนี่ยมันไม่จำเป็นต้องอยู่หน้า verb แท้เสมอไปนะ อย่าง eats ตัวเนี้ยเป็น verb แท้นะครับ จริงๆ adverb อยู่หน้า verb แบบไหนก็ได้ เช่นสมมติ KruBird มี verb เมียหลวงกับ verb เมียน้อย เอ๊ะคืออะไรนะฮะ verb เมียหลวงก็คือ verb แท้นะครับ ส่วน verb เมียน้อยก็คือ to ที่ตามด้วย verb เพียว เช่นบอกว่า she attempted to deliver her speech in front of the audience เขาบอกผู้หญิงคนนี้พยายามที่จะพูดสุนทรพจน์ต่อหน้าผู้ชมทั้งหลายนะฮะ ที่สังเกตนิดนึงว่า attempted เป็น verb ช่องสอง ถือว่าเป็น verb แท้นะฮะ verb ที่ตามหลัง verb แท้ KruBird จะเรียกว่า verb เมียน้อยแล้วกันนะนะครับ ในที่นี้ก็คือ to verb เพียว แต่ว่า deliver เนี่ยถึงแม้มันจะเป็น verb เมียน้อย แต่ว่ามันก็ถือว่าเป็น verb นะ ดังนั้นนักเรียนสามารถเอา adverb มาวางไว้ข้างหน้า verb เมียน้อยได้ แต่ต้องวางหน้า deliver นะ ไม่ไม่ได้วางหน้า to นะฮะ วางหน้า deliver สมมติKruBird เนี่ยอยากจะใส่คำว่า confidently ลงไป อยากเพิ่มคำว่า confidently แปลว่าอย่างมั่นใจ confidently อย่างมั่นใจ confidently อย่างมั่นใจนะฮะ KruBird สามารถเติมไว้หน้า deliver ได้เลย ก็จะได้เป็นผู้หญิงคนนี้พยายามที่จะพูดสุนทรพจน์อย่างมั่นใจต่อหน้าผู้ชมทั้งหลายนะฮะ ในตัวอย่างนี้มันจะคล้ายๆกับโจทย์ของเราเลยครับ ก็คือช่องว่างเนี่ยอยู่หน้า deliver แล้วก็อยู่หลัง to คำที่สามารถขยาย verb ได้ก็คือข้อ C cat ฮะ personally นะครับ เดี๋ยวมาดูช้อยอื่นว่าผิดยังไง A ผิดเพราะ person เป็นคำนาม แปลว่าบุคคล คำนามไม่ไม่จะไม่ฝังอยู่ใน verb เมียน้อยนะ to ตามด้วยคำนามแล้วก็ตามด้วย verb แบบเนี้ยไม่ได้นะครับ เพราะว่าถ้าสมมติ person เป็น subject มันก็ต้องตามด้วย verb แท้ถูกไหมฮะ ผิดครับ ข้อ B personal เป็น adjective Adjective ปกติจะอยู่หน้าคำนาม หรือไม่ก็หลัง verb to be ผิดฮะ C cat ได้ D dog personality แปลว่าบุคลิกภาพ เป็นคำนามเหมือนกันเนาะ ก็จะผิดเหมือนข้อ A เลย ตอบเป็นข้อ C cat โจทย์ข้อนี้เนี่ยแปลได้ว่าผู้จัดการบริษัทแห่งหนึ่งนะ เขาได้เสนอตัวอย่างสุภาพอย่างเป็นมิตรมากๆ ในการที่จะส่งผลิตภัณฑ์ให้กับพวกเรา แทนที่จะจ้างบริการส่งของแบบไรเดอร์อะไรเงี้ย คือผู้จัดการมาส่งเองเลยถ่อมตัวมากๆ บริการดีมากๆเลยนะครับ มาดูศัพท์นิดนึงคำว่า graciously แปลว่าอย่างสุภาพและอย่างเป็นมิตรฮะ อย่างสุภาพอย่างเป็นมิตร graciously อย่างสุภาพอย่างเป็นมิตร graciously อย่างสุภาพอย่างเป็นมิตร instead of แปลว่าแทนที่ instead of แทนที่ courier แปลว่าคนส่งของนะฮะ courier service ในที่นี้หมายถึงบริการส่งของ เช่นบริการแบบ rider อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ ฝากคำคมทิ้งท้ายครับ คำคมวันนี้เขาบอกว่าเกี่ยวกับ confidence นะ เขาบอกว่า confidence is not they will like me ความมั่นใจเนี่ยไม่ได้อยู่ที่ว่าพวกเขาจะต้องชอบชนะ Confidence is I'll be fine if they don't. ความมั่นใจเนี่ยอยู่ที่ว่าเราบอกตัวเองได้ว่า ถ้าเขาไม่ชอบเราก็โอเคแหละนะฮะครูเบิร์ตเนี่ยเคยทำสิ่งดีๆ ให้คนบางคนนะฮะแต่ว่าเขาเนี่ยหวาดระแวงว่าเฮ้ยเราทำดีทำไมอะไรเงี้ยครูเบิร์ตก็ทำไปสักระยะหนึ่งอ่ะพอเห็นว่าเขาเนี่ยไม่เต็มใจที่จะรับเขาหวาดระแวงครูเบิร์ตก็ต้องปล่อยวางนะครูเบิร์ตก็ move on ต่อคิดซะว่าเหตุการณ์นั้นเนี่ยไม่เกิดขึ้นนะฮะเป็นไปได้นะถึงแม้เราเนี่ยทำสิ่งดีๆ ให้คนอื่น เขาก็อาจจะไม่ชอบเราได้นะครับเป็นกำลังใจให้ทำความดีต่อไป แต่ถ้าเกิดเขาเนี่ยมองเราในแง่ร้ายนะครับ move on ต่อไปเลยครับทำความดีกับคนที่เขาเห็นค่าเราน่าจะดีกว่านะครูเบิร์ตว่า ใครสนใจเรียนกับครูเบิร์ตนะฮะครูเบิร์ตแนะนำแพ็กเกจ TOEIC Go นะฮะคือจะได้ทั้ง ห้า คอร์สที่เกี่ยวกับ TOEIC ของครูเบิร์ตเลยนะฮะใครรีบสอบก็สามารถเรียนได้ฮะโดยแนะนำให้เรียน TOEIC Go ให้จบแล้วไปสอบได้เลย เพราะคอร์สนี้เนี่ยจะเป็นจะเป็นการปูพื้นสอนเทคนิคครบทั้ง เจ็ด part ที่ออกสอบ พื้นฐานน้อยก็เรียนได้นะฮะแต่ถ้าเวลาเหลือให้มาต่อ The Update เพราะตรงนี้จะเป็นการเก็งโจทย์เพิ่มเติมว่าข้อสอบช่วงนี้ออก grammar เรื่องไหนศัพท์คำไหนออกสอบ เฮ้ย choice เนี่ยไม่ได้แปลว่าตัวเลือกอย่างเดียว แต่แปลว่า superior แปลว่าเหนือกว่าสิ่งอื่น ก็ได้นะ มีความหมายใกล้เคียงกับ superior ก็ได้นะเว้ย หรือ keep something adjective ออกสอบอยู่ตอนนี้ ครูเบิร์ตจะมีการอัปเดตอย่างสม่ำเสมอนะฮะ ดังนั้นคอร์สครูเบิร์ตจะไม่ตายนะ ที่เหลือเนี่ยจะเป็นออกแนวตะลุยโจทย์ครูเบิร์ตจะให้เกินเกินไว้ก่อนดีกว่าขาดเนาะ มีทั้งโจทย์ครบชุด โจทย์เน้นแค่ grammar โจทย์เน้นแค่ vocab แต่ย้ำนะฮะ ถ้าเกิดรีบสอบพื้นฐานน้อยเรียน TOEIC Go ให้จบแล้วไปสอบได้เลย เพราะคอร์สนี้ก็สอนครบทั้ง เจ็ด part ที่ออกสอบแล้ว หนังสือนะครับ ถ้าเกิดใครรับเนี่ย จะได้ทั้งหมด สอง เล่มหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะเล่มแรกชื่อว่า TOEIC Go เล่มไหนเนี่ยเล่มนี้นะฮะ TOEIC Go นะครับจะเป็นสีสีทั้งเล่มนะครับเดี๋ยวKruBirdจะเปิดด้านในให้ดูแล้วกันเป็นลักษณะแบบนี้นะครับพิมพ์โดยกระดาษปอนด์ดังนั้นสามารถขีดเขียนได้ตามสบายเลยนะฮะอีกเล่มหนึ่งจะเป็นแนวตะลุยโจทย์อันนี้จะเป็นขาวดำหนามากๆนะฮะมีทั้งหมดประมาณ สามร้อยหกสิบสอง หน้านะครับจะมีแบบฝึกหัดให้ทำเยอะแยะมากมายทั้งคอร์สเนี่ยทั้งแพ็กเกจเนี่ยรวมแล้วหลายพันข้อทำไมKruBirdถึงให้โจทย์เยอะมากเพราะว่าเผื่อนักเรียนเนี่ยตั้งเป้าไว้หกร้อยสมมติสอบผ่านแล้วแล้วถ้าเกิดKruBirdไม่มีโจทย์เยอะๆนักเรียนจะฝึกเพิ่มไม่ได้เพราะบางคนอยากได้เป็น เจ็ดร้อย แปดร้อย เก้าร้อย ในอนาคตแบบนี้ใครสนใจแพ็กเกจKruBirdนะฮะตอนนี้มีโปรโมชั่นลดเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะจากมูลค่าหมื่นกว่าบาทเนี่ยเหลือประมาณแบบ สามพัน บาท สองพัน ปลายๆก็มีขายนะลองติดต่อทาง LINE ID ไปก่อนว่าตอนนี้มีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับแล้วเจอกันในคอร์สเรียนครับ